กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ ตอนนี้เราเปิดให้บริการมากว่า สอง ปีแล้ว ใครสนใจคลิกเข้าดูรายละเอียดที่ลิงก์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับ นักทุนกับ PROMOTION ใหม่เช่นเดียวกัน เทรดดีมีรางวัลตอนนี้ใครสนใจที่อยากจะรุ้นรับของรางวัลต่างๆนะครับ เขามีแจกแล้วนะ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน และในส่วนของ Windsor Brokers นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัคร ไอ บี แนะนำโบรกเกอร์อยู่ได้รับค่าตอบแทนสูงสุดถึง สิบสอง เหรียญต่อหลอตกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับ เราพานักลงทุนมาดูบทความเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อนะครับ ผมความเสี่ยงสูงสุดต่อเศรษฐกิจโลกในปี หกห้า ตามผลสำรวจของนักเศรษฐศาสตร์ของรอยเตอร์ที่ได้ปรับลดแนวโน้มการเติบโตทั่วโลก เนื่องจากความกังวลเรื่องของกำลังซื้อที่อาจจะชะลอตัว แล้วก็อัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ โดยผลสำรวจสะท้อนว่าอัตราเงินเฟ้อที่สูงอย่างต่อเนื่อง จะยังคงหลอกหลอนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในปีนี้ สิ่งนี้นะครับแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว เมื่อนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่มีมุมมองไปในทางเดียวกันกับธนาคารกลางในที่แพร่หลายมุมมองในขณะนั้นว่าอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากปัญหาคอขวดของกำลังการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดจะเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวในการสำรวจของรอยเตอร์ประจำไตรมาสล่าสุดของนักเศรษฐศาสตร์กว่า ห้าร้อย คนที่ดำเนินการตลอดเดือนมกราคม นักเศรษฐศาสตร์ได้เพิ่มการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเศรษฐกิจส่วนใหญ่ สี่สิบหก แห่งที่ครอบคลุม แม้ว่าแรงกดดันด้านราคาจะยังคงลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่แนวโน้มเงินเฟ้อจะยังคงเหนียวแน่นกว่าเมื่อ สาม เดือนที่แล้วอย่างมาก ในเวลาเดียวกันนะครับนักเศรษฐศาสตร์ก็ปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลกหลังจากขยายตัว ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจโลกเนี่ยคาดว่าจะชะลอตัวลงเหลือ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ลดลงจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คาดการณ์กันเอาไว้ในเดือนตุลาคม ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยและก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้น การเติบโตช้าลงไปอีกเป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับ ซึ่งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ตอบคำถามเพิ่มเติมระบุว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนับว่าเป็นความเสี่ยงสูงสุดต่อเศรษฐกิจโลกในปีนี้ โดยเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าความเสี่ยงเนี่ยมาจากโควิด สิบเก้า แล้วก็อีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กังวลว่าธนาคารกลางเนี่ยจะเคลื่อนไหวไวเกินไปเกี่ยวกับในเรื่องของตัวนโยบาย คุณเดวิดนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของกลุ่ม Deutsche Bank กล่าวว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นและความน่าจะเป็นของการลงจอดอย่างนุ่มนวลในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องใช้สมมุติฐานที่ดีและก็โชคดีเพียงเล็กน้อยและโรคระบาดตลอดจนถึงความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ โพลของรอยเตอร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยมีการพบว่าธนาคารกลางขนาดใหญ่ สิบแปด แห่งจาก ยี่สิบสี่ แห่งที่คาดว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งในปีนี้เมื่อเทียบกับ สิบเอ็ด ในการสำรวจเดือนตุลาคมของธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณเมื่อวันพุธนะครับว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยกองทุนของรัฐบาลกลางจากระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมหลังจากยุติโครงการซื้อพันธบัตรหรือว่ามาตรการ คิว อี ทางด้านของธนาคารแห่งชาติอังกฤษเป็นธนาคารกลางรายใหญ่แห่งแรกของโลกเลยที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่เริ่มมีการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า และก็คาดว่าจะดำเนินการอีกครั้งธนาคารแห่งประเทศแคนาดาก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยด้วยเช่นเดียวกันในทางตรงกันข้ามนะครับนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่คาดว่าธนาคารกลางยุโรปและธนาคารกลางแห่งประเทศญี่ปุ่นจะอยู่จนถึงสิ้นปีหน้าเป็นอย่างน้อยหมายความว่าคงอัตราดอกเบี้ยนะครับในขณะที่วงจรรัดกุมอยู่ในช่วงเริ่มต้นในตลาดที่พัฒนาแล้วธนาคารกลางในตลาดเกิดใหม่หลายแห่งยังมีข้อยกเว้นที่โดดเด่นบางประการยกตัวอย่างเช่นประเทศบราซิลและประเทศจีนกำลังรอสัญญาณของเฟดในขณะที่ก็กำลังต่อสู้กับโรคระบาดและก็ความท้าทายทางเศรษฐกิจของพวกเขาเองในช่วงเวลา สาม ทศวรรษที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางในตลาดที่พัฒนาแล้วซึ่งก็นำโดยธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มที่จะเห็นกำลังการผลิตที่กระทบต่ออัตราเงินเฟ้อซึ่งจะเป็นตัวฉุดการเจริญเติบโตที่ควรจะได้รับการบรรเทา โจเซฟ ลัปตันนะครับนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกของ เจ พี Morgan ได้กล่าวเอาไว้ครับทุกท่านอันนี้เนี่ยต้องบอกกับนักลงทุนนะครับว่าอาจจะมีการแปลแปลกๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นคำที่ทับศัพท์เลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันคือเขาบอกว่านะครับในส่วนของแนวโน้มของเฟดเนี่ยคือเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายครับทุกท่านซึ่งมันจะเป็นตัวที่ใช้ฉุดการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้นะครับนี่คือคำพูดของคุณโจเซฟลัมตันที่ได้หมายความกันเอาไว้ครับอย่างไรก็ตามครับเนื่องจากธนาคารกลางรายใหญ่เนี่ยแสดงความกังวลเกี่ยวกับการนำการคาดการณ์เงินเฟ้อมาใกล้สู่เป้าหมายประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่คล้ายคลึงกันโจเซฟลัมตันได้กล่าวว่าแรงกดดันต่อธนาคารกลางในตลาดเกิดใหม่นะครับที่จะปฏิบัติตามความคาดหวังด้านเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดตลาดเกิดใหม่มีการปรับเปลี่ยนนโยบายตามกันไปด้วยเหมือนกันเนี่ยมันก็จะยิ่งมีผลกระทบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับทีนี้แนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบหก ประเทศในการสำรวจความคิดเห็นถูกปรับลดรุ่นหรือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคือขออภัยถูกปรับลดลงหรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาวิเคราะห์กันเอาไว้ แล้วก็อีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนจาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน กล่าวว่ามีความเสี่ยงด้านลบต่อการคาดการณ์ของพวกเขาเองอันนี้ก็คือเป็นบทวิเคราะห์นะครับนักทุนจากเว็บไซต์ของการเงินธนาคารออนไลน์นะครับที่ได้มีการแปลแล้วก็เรียบเรียงมาครับทุกท่านเกี่ยวกับหัวข้อของเงินเฟ้อจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าหลายประเทศเนี่ยยังคงมองว่าเงินเฟ้อน่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่จะเข้ามากระทบต่อเศรษฐกิจครับบางคนถามเอ๊ะคุณเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยหมายถึงเศรษฐกิจดีไม่ใช่เหรอครับดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าขึ้นมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ภาคการบริโภคชะลอตัวด้วยและภาคบริโภคถ้าเกิดว่าชะลอตัวจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจนะครับชะลอตัวไปด้วยนั่นเองครับนักทุนนี่คือข่าวที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ